สวัสดีครับ พระสมเด็จที่มาให้ชมและศึกษาร่วมกัน องค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้ายก็มีหลายแม่พิมพ์ที่ ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นหนึ่งใน หลายแม่พิมพ์นั้นนะครับ เอกลักษณ์สำคัญของพิมพ์เส้นด้ายก็คือเส้นสายต่างๆ จะเป็นเส้นเล็กนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม หน้าอก เส้นแขนนะฮะ แล้วก็บรรดาเส้นฐานต่างๆนะครับ องค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนในเส้นสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม เส้นแขน ใบหน้า เส้นของฐานนะฮะ ตลอดจนผิวพรรณที่เป็นผิวหางกระเบน ตามขอบตามมุมก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้ง ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ตาวัดน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะครับสีสันตอนนี้ก็เจือจางลง ซึ่งเกิดจากความเก่า เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ ด้านข้างนะฮะ ตามขอบ ก็มีรอยปริรอยแยก อันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในกรุเจดีย์บางขุนพรหมนะฮะ ด้านใน องค์พระก็ยังนูนเด่นงดงาม ถึงแม้ว่าแม่พิมพ์ของ พิมพ์เส้นด้าย จะแกะได้ตื้นนะครับ เส้นของวงแขนตีโค้งงดงามนะฮะ เส้นของฐานต่างๆก็คมชัด พื้นผิวเป็นผิวหางกระเบนชัดเจนนะฮะ ไม่ว่า เราจะดูรูปฝั่งซ้ายหรือรูปฝั่งขวา พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ คนก็นิยม บูชากัน คำว่าได้นี่ส่งผลให้ จะได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับ หลังแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหลังที่มาตรฐานนะฮะ การปั๊มก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เส้นสายต่างๆก็เล็กละเอียด แต่ว่าที่ ตอนนี้สีสันเลอะเลือนไป ก็แสดงว่า เกิดจากความเก่านะครับ มาดูรูปภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ก็คือ เนื้อจะมีการเซตตัว ตรงนี้ก็มีการเซตตัวนะฮะ เนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำ สูงสูงต่ำต่ำ พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เนื้อก็ยังเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ หน้าอกก็เช่นเดียวกันนะฮะ เนื้อก็เป็นลักษณะของ การเซตตัวมีสูงมีต่ำนะครับ ภาพแบบนี้ดูง่ายนะครับ ถ้าดูบ่อยๆก็จะแยกแยะได้ว่าพระ แบบไหนที่จะเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ อันนี้เป็นตรงหน้าท้องนะฮะ เนื้อก็มีความสูงความต่ำเช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะครับ ภาพนี้ก็เป็นหัวเข่าขวานะฮะ พื้นผิวตรงนี้ก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์นะฮะ เส้นสายค่อนข้างจะเล็ก แต่อย่างไรก็ตามเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์นะฮะ ฝั่งซ้าย อันนี้ก็เป็นลักษณะของฐาน ล่างสุด ฐานล่างสุดของพิมพ์เส้นด้ายจะตีคู่นะครับ แล้วก็จะมีเส้นเชื่อมอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งขวา ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบตามมุมนะฮะ อันนี้เป็นเส้นของผลึกแคลไซต์นะครับ ภาพนี้เป็นฝั่งขวานะฮะ อันนี้ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิวนะครับ เป็นผิวหางกระเบน เส้นซุ้มเนื้อก็มีสูงมีต่ำนะครับ แบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ เนื้อมีสูงมีต่ำ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างกับมนุษย์สร้างจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นธรรมชาติสร้าง เนื้อ หรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะฮะ ผิว ก็มีหลายสีนะครับ ในสีเข้มก็มีสีอ่อน ในสีอ่อนก็มีสีเข้ม อันนี้บริเวณด้านหลังนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงการงอกของปูนตามขอบนะครับ ตามพื้นผิวปูนก็งอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบน อันนี้เป็นลักษณะของ ตาวัดนะฮะ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน ปูนก็งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะฮะ อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ ถัดลงมาก็เป็นลำคอนะครับ ลำคอเราดูเราดูภาพที่ถ่ายทางด้านข้าง จะเห็นลำคอที่สูงชัดเจนนะครับ ถัดลงมาก็เป็นหน้าอกวงแขน พิมพ์เส้นด้ายวงแขนจะตีโค้งนะครับ ถัดลงมาก็เป็นพวกหน้าท้องนะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำ การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ถัดลงมาก็เป็นฐานบัวแล้วก็ฐานสิงห์นะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ จะมีความเป็นธรรมชาติ เส้นสายขยุกขยิก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ เอกลักษณ์ของฐานล่างสุดของพิมพ์เส้นด้ายก็คือการตีคู่นะครับ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดของผลึกแคนไซต์นะครับ บริเวณตามขอบตามมุมก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ด้านหลังนะฮะความเป็นธรรมชาติ ก็ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พื้นผิวก็เป็นผิวหางกระเบนนะฮะ ปกติ ลักษณะของผิวหางกระเบนจะเจอแต่ด้านหน้านะครับแต่ว่าองค์นี้ ด้านหลังก็เป็นผิวหางกระเบน เป็นจำนวนมากนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของก้อนพระสมเด็จเก่านะฮะ ก็อาจจะบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาฝากในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ การที่นำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ทำไว้แล้วมาฝากไว้ในกรุ ฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ก็เนื่องจาก จะให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็ให้ทันฤกษ์มงคล ในการบวงสรวงเจดีย์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม จะมี ความโดดเด่นในเรื่องของพระพุทธคุณนะฮะ เพราะว่าถูกปลุกเสกสองครั้ง ที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ บางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ จะมีความสูงความต่ำ น้ำหมึก จะปั๊ม มาถึงตรงด้านล่างนะครับ ดังนั้นเราจะขึ้นไปดูว่า ควรจะหยดน้ำยา ตรงด้านบนไหมครับ เม็ดนี้ก็น่าจะเป็นผลึกแคลไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาตรงด้านบนนะฮะ เพราะว่า เนื้อไม่มี รอยน้ำหมึกนะครับ จะหยดตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นตัวทำให้เรา ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะ เก็บพระองค์ไหนไว้บูชาครอบครองนะครับ ตอนนี้ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้น ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดู ความงดงามคลาสสิก มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะครับ เส้นซุ้มฝั่งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เนื้อก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ส่วนพื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ มีลักษณะของเนื้อพระสมเด็จเก่าด้วยนะฮะ บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้ น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม การงอกของปูนฝั่งนี้จะงอกเป็นเส้นนะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ เพราะ เราได้พิสูจน์กันแล้วว่า มีพระหลายแบบหลายชนิดหลายแม่พิมพ์ ที่มีลักษณะการงอกแบบนี้นะครับ เนื้อพระเป็นสีขาวนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน ไม่ว่าดูตรงไหนเราก็เห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาพิสูจน์ดูนะฮะ เป็นหลักที่เราต้องนำมา วิเคราะห์และพิจารณา ว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ องค์ไหนน่าเก็บไว้ศึกษาสะสมนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ เป็นพระสมเด็จ ที่ ถูกสร้างไว้แล้วใน แล้วก็ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ